สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้ผมไปเห็นอะไรแปลกๆแล้วครับเพื่อน นี่ชาวบ้านเขาเก็บกันครับเพื่อน เป็นอีหยังก็ครับเนี่ยเป็น เขาเรียกอีหยังก็
อิหยังก็ได้
หนอนต้นไม้เนี่ยที่มัน
หนอนต้นไม้
ออกตัว
อุ้ย
เนี่ยเนี่ย
โทษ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 
เนี่ยตัวมันที่ใหญ่แล้วเนี่ยโซ่
นี่นะ นี่เขียวๆนี่นะ
ครับ
โอ้ยเขาเรียกหนอนต้นไม้
นี่คือตัวที่มันใหญ่แล้วที่มันโตแล้วผีเสื้อ
ผีเสื้อ โอ้ครับผีเสื้อหนอนผีเสื้อเนาะ
เขาเรียกหนอนต้นไม้
โลเท่าไหร่นะ
จักบ่รู้คือกันน่ะได้ยินแต่เขาว่าเขาซา
บ่ โลเป็นพันผุนบ่
มาเก็บไว้เฉย
เข้าไปเห็นอย่างละครับไปไป
ไปขัว
ไปคั่วกินนี่บ่
แม่นครับ
โอ้
ปล่อยมันแก้มเรามันมัน
แปลกๆนี่นะครับพี่น้องขอโทษขอไปเห็นว่าจับติดตามเสื้อพี่ๆครับลูกพี่ นะพี่น้องท่านเพื่อนๆเนี่ยเขาเรียกหนอนผีเสื้อ
เยอะเลยมันเพิ่งจะออก
ครับโอ้ผมก็เคยเคยเห็นนะเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้นะนี่ว่า
ไปขัวกินมันมันดีมันอร่อยมากเลยวิตามินสูงด้วย
เออ โอ้หนอนมันอยู่ตาม
เป็นตัวเป็นตัวที่
เขาเรียกหนอนผีเสื้อแหละพี่น้องท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเป็นหนอนเป็นผีเสื้อนะ
อ๋อ เป็นเหมือนข้าวฟักก็จะ
เนี่ยมันเป็นข้าวฝักแล้วนี่นะ
นั่นน้องกับพูดแท้
เออ
จ้ะ
เออ
หนูเคยเห็นแต่น้อยๆอ่ะเคยเห็นอยู่ค่ะ
เพิ่งจะเคยเห็น
บ่ฮู้เนาะเพิ่นว่ากินมันมันแค่ไป
อีกแล้วนะครับพี่น้องแวะไปสุดทางเหมือนกันนะเห็นอะไรแปลกๆ
มัน
มันเป็นด้วง
<laughs> ขนลุก
เป็นด้วง
มันเป็นด้วงกับอันนี้
ก็เป็นธรรมชาตินะเพื่อนนะ
ไม่ใช่หนอนไม่ใช่หนอนขี้เหล็กเหรอ
นี่เป็นธรรมชาตินะเพื่อน นี่ นี่ครับโอ้เนี่ยสวยงามมากๆครับเพื่อน
จ้ะมันเข้าฟางเนาะ
มีเขาจะ เอาตัวหนอนอย่างนี้ครับบอกเนี่ยเนี่ย
จะออก
นี่ครับมันจะเป็นตัวหนอนอย่างนี้เนี่ยเรียกหนอน ผีเสื้อเพื่อนเต็มไปหมดเลยแต่
เออเนี่ยเยอะแยะเลยเป็นตัวแล้ว
ก็
นั่นไงมันเป็นตัวแล้ว
ชาวบ้านนะเพื่อนนะเขาเก็บไป ทำอาหารประกอบพิธีอาหารกันครับเพื่อนก็ไม่รู้ว่ามันรับประทานได้นะ
ไปดูไข่ รอให้มันแท้
แต่นี่ดูสวยงามมากๆครับพี่น้องตามข้างทางเนี่ยมีผีเสื้อนี่ก็เรียกหนอนผีเสื้อนี่แหละเพื่อน เต็มไปหมดเลยเนี่ย นี่โอ้โห
ผีเสื้อเต็มเลยอ่ะ
อ่าเสื้อเต็มเลย
ผีเสื้อเต็มเลยนี่อู้นี่เพื่อน
ไปเลี้ยงอยู่บ้านมันจะบินหนี
ลองเขย่า
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เอาให้มันออกไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงเขากำลังเริ่มเป็นตัวป่ะ
บินกันเต็ม
เป็นหนอน
กำลังออก เอาดูดิ นี่กำลังออกเพื่อน โอ้นี่ กำลังออกเป็นตัว นี่กำลังออกเป็นตัวเลยพี่น้องเพื่อน นี่เอาให้ดูเลย เป็นวิถีชาวบ้านนะเพื่อนนะเขา เก็บไป ทำเป็นอาหารนะ ก็เพิ่งเคยรู้เพิ่งเคยเห็นนะเพื่อนว่าเขา จะรับประทานได้ สวยงามมากๆนี่กำลังออกเลยครับพี่น้องเอาถ่ายให้ดู
นี่ไงตานี่ไงนี่ไงแบบนี้ที่เขาหยิบเอาอ่ะ
นี่ กำลังออกกำลังออก ตาม สองฟากทางแล้วเพื่อนๆเยอะไปหมดเลย
นี่นี่แบบนี้ นี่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 ไง นี่
ก็ก็นี่แหละเป็นตัวเขียวๆนั่นแหละใช่หมดเลยเนี่ย
เนี่ยเออ
โอ้โหพี่น้อง กับเพิ่งจะ เคยเห็นนะเพื่อนๆโอ้ชาวบ้านมาเก็บพี่น้องนะ เอาให้ดูกันผมก็แปลกๆก็เลยลงลงถ่ายให้ดูให้ชมกันครับเพื่อนนะ เป็นผีเสื้อ ขาวๆที่สีเขียวขาวเขียวเขาเรียกเขียวอ่อนนะพี่น้องก็ก็จะเป็นผีเสื้อ ออกแล้วครับพี่น้อง เป็นตัวหนอนเนี่ยออกเป็นตัวแล้วเนี่ยบิน บินว่อนเลยเพื่อนๆ อ่ะไป เอาแค่นี้นะเพื่อนนะเอาของแปลกๆให้ดูให้ชมกันสวัสดีครับ
ดูเดี๋ยวบินเต็มเลย